พร้อมแล้วถ่ายเลย
โอเค
อายจ้ามาซอยปีนี้ โอ้นี่อีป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 ีจับ
เจอคนดังใน TikTok อยากเป็นดาว TikTok จะทำยังไงดีคะ ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ค่ะ
คุณคะถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อค่ะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยในรูปสวยกว่าตัวจริงอีกอะค่ะเฮ้ยไม่ใช่ค่ะ ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกอะค่ะ ถ้าลงรูปแล้วยังไงแท็กมาให้ด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ พ่อคะวันนี้มีผักอะไรบ้าง
อืม เออเรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมาละเราหน่อย
หันมาละเราหน่อย งั้นไม่เอาแล้วค่ะ ขม ไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้จ่ายเงินเลย ปอถ้าจะทำแบบนี้เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะโย
ก็เราอะดีเกินไปไม่คู่ควรกับคนอย่างเธอหรอก
เออดีเหมือนกัน เออดีเหมือนกัน เราอะจะได้เปิดตัวกับโพนี่สักที
ใช่ เราก็รอเวลานี้มานานแล้ว ไปกันเถอะปอ
ไป ขอบคุณนะโพนี่ ฉันอะอยากเลิกมานานแล้ว อยากเลิกมานานแล้ว
ไม่มีปัญหา
ไปหาแฟนใหม่กันเถอะเฮ้ย
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าจะไปเฮ
ขมิ้นตำรวจขมิ้นตำรวจ ขมิ้นตำรวจคิดสมุนคิดชิมตรักขมิ้นสับตริวขนุนขบรุมจุงขเบลสับปะรุงขจุงกระพระนำกระทุย ខមេតសតរិកអអអកអបរុកតកបុតរខមុនខទុយកតខរុយជួយខំព្រឹកខមៀវសតុខមួយខំពខឹង
ท้องฟ้าในนี้สวยไหม
สวยมาก
พี่โอมจะทำไว้อยู่ตรงหน้าให้ผู้นี้เห็นเลย
จริงเหรอทำได้เหรอ
ได้ เห็นไหม
อือฮึ
ท้องฟ้าในนี้สวยไหม
สวยมาก
พี่โอมจะทำไว้อยู่ตรงหน้าให้ผู้นี้เห็นเลย
จริงเหรอทำได้เหรอ
ได้ เห็นไหม
อือฮึ
โอ้ย
เฮ้ย สวยมาก
สวยไหมครับผม
สวยมาก โอ้ทำได้ยังไงอะ
เทพอะครับผม
โอ้ยสวยจริง
นั่งดูนั่งดูนั่งดูชิวๆโอ้
โอ้โห สวยมากอะ
สวยจริงครับผม อืม เฮ้ยเฮ้ยดาวตกดาวตก ดาวตกที่ต่ำเดี๋ยวตัดยาก เนี่ยโอ้โห
ดาวตกก็ต้องอธิษฐาน
สวยมากเลยครับผม
เฮ้ยสวยจริง
เหมือนในรูปเป๊ะเลยอะ เป๊ะมาก
ๆเอาในรูปมาไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ มีฝรั่งคนหนึ่งนะครับเขาเอาน้ำมาใส่ในลูกโป่งครับผมเขาบอกว่าถ้าเอาน้ำใส่ลูกโป่งเนี่ยลูกโป่งจะไม่แตกเวลาโดนไฟครับนี่
จริงเหรอ
เขาทำการเป่าแบบนี้เข้าไป
ค่ะ
พี่ว่าแตกนะ
น่าจะแตกนะลูกโป่งอ่ะ
น่าจะแตกนะเขาบอกว่าไม่แตกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมา
จริงเหรอ
นี่นี่นี่จับตาดูจับตาดูจุดไฟแล้วนะครับผมนี่ปุ้ม
อ่ะจับตาดูให้ดี อ่ะฮะ
แล้วเขาเอาลูกโป่งมาใส่แล้วเอาไป ไม่เป็นไรครับผม
เฮ้ย ไม่แตกอ่ะ
เฮ้ยน่าลองครับน่าลองครับคนดูนี่เจ็ดล้านนะครับผมแต่หัวใจ
โอ
หนึ่งจุดสาม
้
ล้านเดี๋ยวเราจะทำบ้างครับผมเอาน้ำมาใส่ลูกโป่งแบบนี้ครับผม
เทใส่ลงไปเลย
นี่ เต็มเต็มแขนมาเลยครับตอนนี้
อ่า
อ่ะ
<laughs> แล้วก็เป่านะ
เป่าให้มันพองๆครับผม อืม นั่นเข้าไป อื
แค่นี้พอแล้วไหม <laughs> กลัว <laughs> อ่า
ม ได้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 อ่าได้ได้ได้ อ่า
โอเค แล้วก็มัด
มาครับผม เสร็จแล้วนะครับ
อือฮึ
ห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับผมห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็
เพราะว่านี่คือการทดลอง
ใช่ครับจุดเทียนแบบนี้ครับผม นี่เสร็จแล้วเอาลูกโป่งนะครับ
อ่ะ
มาถือว่าอย่างนี้แตกหรือไม่แตกครับผม
ให้โดนน้ำนะ ให้โดนน้ำนะ ห้ามโดนห้ามโดนโดนน้ำโดนน้ำพอพอ
ไม่แตกครับผม
ไม่แตกเฮ้ยไม่แตกไม่แตก
โอ้โหดู โอ้ยจริงเลยครับผม
เฮ้ย สุดยอด
สุดยอดเอามาด้านข้างมาก
เฮ้ยพอแล้วไหม พอแล้วไหม
โอเคเราเป็นดาว TikTok ได้แล้ว
อ้าวไม่แตก
ตัวเองสารรูปมาเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
สารภาพค่ะ
นั่นแหละ
เฮ้ยตัวเองใจเย็นๆก่อนสิเขาไม่ได้ไปมีแฟนใหม่
ก็เพื่อนเขาบอกว่าตัวเองอยู่กับผู้ชายอ่ะเป็นแฟนใหม่ตัวเองใช่ไหม
ก็จริงที่เขาอยู่กับผู้ชายอ่ะแต่ตัวเองจำโอมได้ไหมที่เป็นแฟนเก่าเขาอ่ะที่เขาเคยเล่าให้ฟังอ่ะนั่นแหละเขาไปอยู่กับแฟนเก่าไม่ใช่แฟนใหม่
โล่งอกไปหน่อย
นั่นแหละ
แต่เพื่อนเขาบอกว่าอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลยนะตัวเอง
ก็ใช่ไงอยู่ด้วยกันทั้งคืนไงแต่เป็นแฟนเก่าไม่ใช่แฟนใหม่ไงตัวเอง อย่าคิดมากสิ
เออ ดีละนี่ไม่ใช่แฟนใหม่
ใช่ไม่ใช่แฟนใหม่แฟนเก่า พี่คะห้องน้ำไปทางไหนคะ
อ๋อ เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
คือว่าปวดมากเลยค่ะมีที่เร็วกว่านี้ไหมคะ
อืม งั้นวิ่งไปค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ขอบคุณนะคะ
พอดีว่าบางโอมนะครับได้ไปเจอคลิปนี้มาใน TikTok ครับผมคลิปนี้คนดู
ค่ะ
สิบสองจุดเก้า ล้านวิวนะครับเป็นค้ลิปตอกไข่ธรรมดานั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไรนะครับผมไปนี่
โอ
นี่ครับคลิปแบบนี้ ดูครับผม ตอกไข่ลงไปแล้วก็น้ำร้อนราดเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำตามกันดีกว่าว่าจะทำได้เหมือนในคลิปไหมครับผม
บอกใคร ได้ค่ะ
อ่ะพี่นี่ตอกไข่นะครับ
มา
นี่ครับผมตอกไข่ลงไปแบบนี้ครับ
ตอกไข่ลงไป
นี่ อ่า
โอ้ยเฮ้ยเอาไว้ตรงกลางเอาไว้ตรงกลาง
ไปตรงกลางครับ
อ่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะราดน้ำร้อนลงไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ได้
เอ้ย
โอ้
ได้ครับผม
เอากลับมาหน่อย
ได้ครับผมนี่
เฮ้ยได้ได้
บอกก่อนว่าเราทำได้นะครับโอ้โหไม่แตกครับผมนี่อีกรอบอีกรอบอีกรอบมาดูใกล้ๆอ่ามาดูใกล้
ไม่แต่อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอามาดูใกล้ๆ เอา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 ไก่จะหล่นไก่จะหล่นกลับมา
แตก โอเคการเป็นดาว TikTok ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่ทุกวันนี้อยู่ไปทำไม เสียค่าอาหารเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ ให้มึงขี้ใส่บ้าน ตีไม่เคยจำ ไม่ว่าจะขนมไม่ว่าจะอะไร เดือนเดือนหนึ่งนี่หมดเยอะ ใช่ไหม แต่ละวันนี่ไม่เคยเลยที่จะไม่ทำให้ปวดหัวเนี่ย หันหน้ามานี่ เกิดมาเพื่ออะไร ฮะ
ถ่ายง่ายๆแบบนี้ก็อัพลง TikTok ได้แล้ว อัพเลย
เอาล่ะนักเรียนวันนี้ครูจะถามว่าโตขึ้นแล้วอยากเป็นอะไร
อยากเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะค่ะ หนูอยากเป็นคนขายมะระค่ะ หนูอยากเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ค่ะ
อ่ะแล้วโพนี่ล่ะ
เออหนูอยากเป็นอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนเอ๊ะ
อยากเป็นป้าแตนเละ ใครอยากได้แฟนหุ่นดีมันอยากลงคนเลยนะเอ๊ะเอะจะอยู่ที่ไหน
คนมันกัน จะอยู่ที่ไหน
ก็มีแต่คน
ก็มีแต่คน
กดไลค์ลุงพล
กดไลค์ลุงพล คนให้กำลังใจ
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล
ลุงพลเอ๊ะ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 
บรรยากาศดีขนาดนี้เต้นอยู่ร้านไหนเนี่ย
ภูวินอินเดอร์เล
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะเชียงใหม่ค่ะ
บรรยากาศอย่างนี้จะมาเต้นนี้เลยต้องไปเที่ยวดิมาถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ ยบรรยากาศดีขนาดนี้รูปค่ะไปแล้ว
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล
อยากเป็นลุงพลจ้ายังไม่จบยังไม่จบ